สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่คือพิธีการตั้งตายายที่บ้านนะคะ บ้านของ ตาของยายหรือว่าของปู่ของย่านะคะ บ้านดั้งเดิม บ้านแต่แรกนะคะ เป็นบ้าน โบราณนะคะ ก็ เป็นพิธีการตั้ง ตายายตั้ง ให้บรรพบุรุษนะคะ ก็จะมีพี่ใหญ่นะคะ เป็นคนพากล่าวแล้วก็ เป็นคนตั้งนะคะ อาหารหวานคาวนะคะ มีต้มมีแกงนะคะ มีไก่เป็นตัวนะคะ มีข้าว มีน้ำ มีเหมือนที่เรากินกันนี่แหละนะคะ ก็เอามาตั้งให้ ปู่ย่าตาทวดนะคะ ให้ได้ มากินนะคะ มารับอาหารที่ลูกหลานจัดเตรียมให้เนาะ ก็เป็นพิธีกรรมแบบโบราณโบราณนะคะ ปู่ย่าตายายพาทำมาแล้วก็ทำกันมา เรื่อยๆนะคะทุกคน
มาดำแล้วลูกก็อุ่นนุ่นสุนอุ่นส่วนมาแล้ว นะเรื่องกล้วยปีได้แดงยักษ์เลย ก็อุ่นสุนอุ่นส่วนมาแล้วนะแต่จากไปก็ มา เป็นอย่างชื่อนะต่างปีต่างปีนะ คือเขา
มาแล้วก็จะ
ให้แม่มาเป็นแรกนะ
ยืนเล่อยู่เฉยๆก็หมดติดเลยเนาะ
ส่วนแรกก็ ก็อุ่นขึ้นมาแล้วนะ ก็หลวงมาแล้ว ก็ให้ตาม ตัวที่ก่อนหลวงเลย ตาม ลูกล้านนะ
ก็จะเรียกให้ ปู่ย่าตายายนะคะ
ถึง
ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
ผม
ให้มา
มึนอยู่นั่นบ่อยพูดแล้วแต่
ทานอาหารนะคะที่ลูกหลานจัดเตรียมไว้ให้เนาะแล้วก็
หยุดนี้เดี๋ยวผมนะ
ช่วยดูแลปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานเนาะอย่าให้เกิดภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเนาะ ให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนให้โชคให้ลาภอะไรประมาณนี้แหละนะคะ ทุกคน ก็เป็นประเพณีเนาะประเพณีตั้งแต่โบราณโบราณนะคะ ทำมารุ่นต่อรุ่นนะคะ รุ่นต่อรุ่นก็สืบทอดกันมาเนาะก็ รำลึกนึกถึงพระเดชพระคุณปู่ย่าตายายนะคะ ที่ ได้
แต่ว่าเรากินตัวกินก็คือ
เลี้ยงดู อบรมสั่งสอนพาทำนะคะโบราณยังไงที่เคยทำกันมาก็ ทำต่อๆกันมานะคะเป็น
ไม่เจอก็โย
ตัวนี้
การเลี้ยงบรรพบุรุษนะคะในเดือน10เนาะ
จะ
ก็ เลี้ยงในเดือน10นะคะทุกคน
ซึ่งคนนี้ก็คือบริวารนะ ช่วยเราได้รอดไปได้ตันใช่ไหม
วันที่เราเลี้ยงตายายนะคะ ทุกคนก็ญาติพี่น้องนะคะ ที่อยู่ ไปทำงานนะคะ ต่างจังหวัดหรืออยู่กรุงเทพกรุงไทยไหนๆนะคะ ก็จะมารวมกัน มาทานข้าวด้วยกันนะคะนี่ก็เสร็จจากพิธีการ เลี้ยงตายายเสร็จเราก็ลูกหลานพี่น้องทุกคนนะคะ ก็มารวมตัวกันกินข้าวร่วมกันนะคะ ทุกคน ก็เป็นอันที่ว่า ได้รวมญาตินะคะเหมือนกับเป็นวันรวมญาตินะคะ ทุกคน อาหารที่เราเอาไปเลี้ยงตายายนะคะ
ก้าวกินข้าว
ก็
กินข้าวลูกทิศตายายลูกทิศตายาย
เนี่ยลูกหลานก็จะเอามากินนะคะเป็นอาหารเป็นสิริมงคลนะคะ กินรวมกันกินด้วยกันพูดคุยนะคะ
ก้าวร่วมวงไพบูลย์
สังสรรค์เฮฮากันไปนะคะ ทุกคน
ไม่ปื้อไม่ปื้อกินเลยกินเลย เดี๋ยวกินนมเดี๋ยวกินนม แกงเรียงหัวบอล กินกินทุกคนจะได้ต่อเจ้าต่อเจ้าต่อเจ้าวันรวยต่อเจ้าวันรวย
ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามากด love กดไลค์นะคะ กด Subscribe กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Bunjong family นะคะ ขอบคุณค่ะ ก็นำเสนอนะคะ ประเพณีโบราณโบราณนะคะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อันนี้เป็นประเพณีภาคใต้ค่ะ
มันปลุกเราอยู่เก่าอยู่
คนไปเฝ้าไข้คนไปเฝ้าไข้ได้เข้าห้องไอซียู ไม่ถึงบอกว่าเข้าห้องไอซียูแล้วตกใจแต่ว่าเข้าห้องฉุกเฉินผมมันไม่ตกใจเท่าไรกันไอซียูนักเร็วอะ
ต่อไป แต่ตอนอยู่ได้ ไปบัวไปเลยนะว่า เข้าอยู่
เราก็รู้เขาว่ามันอยู่ไอซียู
เออ
ว่าก็ไม่ว่างอยู่
ไปละล้านไปข้างยาละล้าน
อันนี้ก็ก่อนที่ว่าจะเข้าไป เลี้ยง ปู่ย่าตายายนะคะตั้งตายายนี่ก็พี่ใหญ่นะคะพี่ใหญ่พี่ชายคนโตนะคะ ก็ไม่สบายนะคะ เข้าโรงพยาบาล
คิดตายาย
ทีนี้พี่สะใภ้ก็ไปเฝ้าพี่ชายนะคะไปเฝ้าไข้พี่ชายแล้วก็ไปสะดุด หกล้มนะคะหกล้ม ก็ต้องไปเข้าห้อง ฉุกเฉินนะคะ แต่คนที่มารายงานบอกเพื่อนก็บอกว่าไปอยู่ห้อง ICU ก็พากัน ตกอกตกใจนะคะ นิดนึงนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ปลอดภัยดีก็ออกมาจากโรงพยาบาลทั้งคู่แล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่มีความสุขวันหนึ่งนะคะพี่น้องทุกคนนะคะก็ได้มาพบปะสังสรรค์กันกินข้าว ร่วมกันพูดคุยกันเสเฮฮานะคะ ก็จบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกท่าน